พี่น้องครับผมฟังสิ่งที่ผมจะ กล่าวต่อไปนี้ให้ดีสำหรับโดยเฉพาะมุสลิมะ เพราะมุสลิมะเนี่ยจะมีความอ่อนไหวทางอารมณ์สูง และก็จะชอบ อาจารย์ที่คุยหวานหวาน คุยหวานหวานคุยซึ้งซึ้ง
ท่านท่านพี่น้องที่รัก เราน่ะต้องตามอัลลอฮ์รอซูล นะอย่างนี้นะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
หวานๆเออโอ้ยผมเองยังเคยรักเลย
ประมาณนี้ อืม
แล้วกูก็ผิดหวัง
ฟัง ฟังให้ดี
อืมแล้วกูก็ผิดหวัง
ฟังให้ดีโดยเฉพาะมุสลิมะ
เออเออ
เรื่องนี้มันเกิดมาห้าปีที่แล้วฟังให้ดีนะ
ครับเชิญ
ผมกับอาจารย์อามีรอนาเนี่ยทำรายการในทีวีมุสลิม ฟังให้ดีเมื่อห้าปีที่แล้ว แล้วเราก็พูดเรื่องชีอะห์โต้ชีอะห์สารพัดพี่น้องก็ชอบ พี่น้องเชิญไปตามที่ต่างๆเยอะแยะมากมายโต้ชีอะห์นี่ยังชอบไม่อุมมะวาฮิดะแล้วไม่อ้างแล้วไม่ไม่ต้องสมานฉันท์แล้ว แต่ชีอะห์เนี่ยโอ้ยังชอบเมื่อห้าปีที่แล้ว หลังจากนั้น มีคนมาบอกเราว่ากลุ่มอิควานนี่ก็ป่วนประเทศไทย ไอเราผมกับอาจารย์อามินรอนาเนี่ยวัลลอฮิไม่รู้เรื่องกลุ่มอิควานกลุ่มอะไรยังไงกันไม่เคยค้น แต่มีคนมาเสนอมีคนมาบอกเมื่อกลุ่มกลุ่มนี้ป่วนระดับโลกเลย วุ่นวายเลย อะไรนะ มีการล็อบบงล็อบบี้กันปิดคงปิดค่ายแย่งมวลชนกันเฮ้ยกลุ่มนี้กลุ่มไหนวะ ก็เลยนะ Google นะค้น Google ดูอิควานอันมุสลิมูนเป็นกลุ่มอะไรยังไงเฮ้ยกลุ่มนี้มันไม่ใช่มันมันไม่ไม่ไม่มันจะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดามันชักยังไงเนี่ยเฮ้ย
อืม
เออปฏิวงปฏิวัติอะไรต่ออะไรระดับโลกนี่ไอ้กลุ่มนี้อยู่เบื้องหลัง คนเป็นคนตายหลังเลือดกันไอ้กลุ่มนี้มันยังไงกันล่ะอาจารย์มิน ก็คุยกัน ก็ค้นคว้าร่วมกัน ค้นคว้าร่วมกันร่วมกันสุดท้ายอาจารย์พูดในทีวีเลยดีกว่าคนจะได้รู้ สุดท้ายฟังให้ดีนะโดยเฉพาะมุสลิมเราก็นำเรื่องนี้อิควาน พูดในทีวีมุสลิมเป็นครั้งแรก ถ้าจำไม่ผิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนอาจารย์อะหมัดไม่ได้นัดหมายกัน
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้รู้เรื่องเลยอาจารย์อะหมัดไปรายงานข่าวอยู่ในยะตีม
อ้าวผมรายงานว่ายังไง ผมบอกว่า มันมีข่าวงี้ คือผมก็ไม่รู้เรื่องอะก็รายงานข่าวเจออะไรก็ข่าวรายงานข่าวก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเอาอะไร
อืม ครับ
ว่า ในดูไบอ่ะในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อืม
มันมีนายตำรวจที่ชื่อคอลฟานจำไว้นะคอลฟานโอ้ยถ้าคนที่เป็นอิควานจ๋านี่ขนลุกพอได้ยินคอลฟาน
อ่า
นะคอลฟานก็ฝากสลามถึงพวกท่านด้วย
<laughs>
เราฟังอยู่ให้มึงขนลุกเรื่อยไปแหละ
ยังไงต่ออาจารย์ คอลฟัน
เขามีการรายงานมา คือผมก็ไม่รู้นะเขาบอกว่ากลุ่มอิควาน กลุ่มอิควานนั้นพวกบรรดานักธุรกิจ มีการเอาเงินไปแจกจ่ายตามกลุ่มอิควานในประเทศแถบเอเชีย ในประเทศอาหรับในประเทศแบบทั่วทั่วทั่วโลกที่มีกลุ่มสมาชิกอิควานน่ะเอาเงินไปเพื่อที่จะให้เผยแพร่กลุ่มอิควาน ไอเราก็บรรยายหมายถึงว่าอ่านก็ยังไม่รู้เลยมึงยาวอะไรมึงอะ
อืมก็บรรยายตามตามนั้นตามนั้นไป
จากที่ไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลยนะพี่น้องวัลลอฮิผมไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลย
อืม
เรื่องส่วนตัวนะ ไม่เคยทะเลาะทะเลาะอะไรกันเลยเรื่องส่วนตัวไม่เคยเลยอ้าวต่อ
อ่ะยังไงต่อไปผมกับอาจารย์อามีนด้วยวัลลอฮีเหมือนกันด้วยความบริสุทธิ์ใจเฮ้ยอิควานมันหลงนี่หว่าเฮ้ย หลงนี่อุลามะเขาบอกหลงเฮ้ย แล้วเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนี่ในประเทศไทยมีด้วย อาจารย์เราต้องพูดในทีวีให้คนรู้ซะแล้วอาจารย์หมัดก็ไม่ได้รู้จักก็ไม่ได้รู้เรื่องกันเลยคนละส่วนเลยรายงานข่าวอย่างที่บอก ก็เอาเรื่องกลุ่มอิควานมาพูดในทีวีมุสลิม อัลลอฮ์ตักดีรในขนาดเดียวกันช่วงนั้นแหละอาจารย์หมัดอ่านข่าวเรื่องอิควานด้วยซึ่งผมก็ไม่ได้ค่อยได้ดูข่าวอาจารย์หมัดมันมันตรงกันพอดี
ผมก็ไม่ได้ดูพวกท่าน อืมเอาว่ากันเนี่ยนะหมายถึงว่าต่างคนก็ต่าง
อ่าต่างคนต่างไม่ได้ดู
ต่างทำงานกันแหละ
ไม่ได้เตรียมกัน
เออ
แต่กำลังจะบอกสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น มีผอ.ทีวีช่องหนึ่งออก ออกจดหมายฉบับแรก ขึ้นต้นจดหมายก็นายอามัดก็พิทักษ์
วายโดนคนแรกเลยกู
นายชริฟวงศ์เสงี่ยมนายอามินลอนา
อืม
แล้วก็สารพัดสารเพพวกนี้โง่ไม่มีความรู้นู่นนี่นั่นมาชี้นำสังคม
ฮะเอาพฤติเอาพฤติกรรมไซตันมาใช้เลยเหรอ
ออกจดหมายฉบับแรก
อัลลอฮ์ อืม
ออกจดหมายฉบับแรก
อืม
แล้วก็ตามมาอีกถ้าจำไม่ผิดอีกสองฉบับ
อืม
สุดท้ายฟังให้ดีนะนี่คือฟิตนะห์ในประเทศไทยเลยที่ทำให้คนสับสนเป็นอย่างมาก เพราะตันบีสปกปิดมานาน
เออ
ปกปิดมานานเพิ่งจะมาเผยตัวจริงแล้วผมก็ภูมิใจ
เออ
ผมอาจารย์อะหมัดอาจารย์ฟาริดเฟนดี้อาจารย์มิลอนอะไรเราสี่คนที่ภูมิใจที่ได้เปิดโปงอิควานในประเทศไทย
อืม
บอกไว้ก่อน
จากที่เขาปิดเงียบมาไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยนะแล้วเขาก็ร้อนตัวเองอ้าวว่าไป
สุดท้ายนำมาอันนี้รวบรัดนำมาซึ่งการนัดเจอกัน ที่มรดกมูลนิธิมรดกอิสลามของอาจารย์ฟาริดอาหมัดนี่แหละ เดือนรอมฎอน ห้าปีที่แล้ว อาจารย์มีหน้าเขียนตบกอตนะเรื่องราวนะระหว่างเรากับใครเกิดขึ้นปีไหนยังไง นะคืนวันฝนตกในเดือนรอมฎอนประมาณสี่ทุ่ม นัดเจอกันฝ่ายเขาผอทีวีมากันสี่ห้าคนแล้วก็ฝ่ายเราอาจารย์อามีนผมอาจารย์อะหมัดอาจารย์ฟริดเฟนดี้ มาเจรจากัน กันอะไรยังไงกัน พี่น้องฟังให้ดีนะฟังให้ดีใครมีปากกาจด พี่น้องที่อยากจะรู้เรื่องราวการเจรจาไม่มีอัดวิดีโอแม้เสียดายไม่เป็นไรอัลลอฮ์ตักดีร แต่มีอัดเสียงเอาไว้ คนที่ฟังไฟล์เสียงนี้หลุดมาหลายคนแล้วหลังจากฟังไฟล์เสียง จะเช็คก็เช็คครับ แต่หลุดมาหลายคนแล้ว แสวงหาความจริง ด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์หลังจากฟังไฟล์เสียงนี้ หลุดมากันหลายคน พี่น้องเข้า Google นะ พิมพ์ว่าไฟล์เสียงเจรจาแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันขึ้นมาอันแรกเลย เข้า Google พิมพ์คำว่าไฟล์เสียงการเจรจา เอาใหม่นะอีกทีนะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ไฟล์เสียงการเจรจา ขึ้นมาแรกเลย อ่าเดี๋ยวมันมันจะมีเองเดี๋ยวมันจะมันจะมีเองพี่น้องก็ไปไปคลิกฉบับชัดแจ๋วมันจะเขียนมันอยู่ใกล้ๆกัน ไฟล์เสียงการเจรจามุสลิมะ ดูด้วย จะได้ไม่เคิมกับคำหวานๆ เพราะมุสลิมะหลายคนผมรู้มาสามีไม่เอาแล้วอิควานแต่มุสลิมะยังหลงอยู่ยังหลงความหวานๆอยู่ เจอมาหลายครอบครัวมากแบบนี้ แล้วสามีก็รวนสิ ทำให้สามีรวนจะโต้อิควานเต็มที่ก็กูกลับบ้านไปเดี๋ยวกูเจออีก เมียเป็นคนละแบบ ไฟล์เสียงการเจรจาโปรดดูด้วยไทม์ไลน์จะได้รู้ความเป็นมาในห้าปีที่แล้ว จะได้รู้ความเป็นมาคร่าวๆก่อนแต่มีการเจรจา พี่น้องหลายคนว่าทำไมไม่เจอกันเจอแล้ว เจอแล้วคุยแล้วโต้กันแล้วแล้วไฟล์เสียงนี่ออกมาแล้วแล้วคนก็หลุดจากเขาหลายคนแล้ว ให้รู้ไว้ด้วยว่าเจอแล้ว แล้วผมพูดชัดเจนผมพูดชัดเจนในไฟล์เสียง เช็คครับ ถ้าเกิด ผมผิดเรื่องอะไรอีกวัน
เช็คเด้งหรือว่าเช็คอะไรอะไรคุณก็จะไม่เข้าใจฮะ
ไม่รู้แหละเด้งไม่เด้งไม่รู้แหละ
มันมีเช็คเด้งเยอะ
ถ้าผมผิดอะไรเรื่องอิควานโต้ผมมาได้เลย
เออ
โต้เลยออกทีวีโต้เลยแต่อย่าเอ่ยชื่อนะผมอาย เอ่ยพูดแบบแฟร์แฟร์ เสนอตัวเองให้ตัวเองถูกโต้ แฟร์ไหม โต้เลยครับแต่อย่าเอ่ยชื่อนะผมอายนะ แต่หลังจากเช็คโต้เสร็จเนี่ยผมมีสิทธิ์โต้กลับนะ หลังจากผมพูดประโยคนี้นะลุกขึ้นคุณเป็นใครไม่มีความรู้มันมีมีสิทธิ์มาโต้ผมได้ยังไงแหมถ้าอัดวิดีโอไว้เนี่ยให้พี่น้องดูแล้วเฮ้ย
ไม่ต้องอัดหรอกเพราะเดี๋ยวนี้ก็ ออกโทรทัศน์เองพูดเองแล้วเดี๋ยวนี้ เห็นกันชัด
ถ้าพี่น้องเห็นภาพแล้วก็พี่น้องก็จะเห็น
ๆอืม
ก็แค่คนฟังไฟล์เสียงนี่ก็หลุดกันหลายคนแล้วความตะกับบด ผมบอกว่าถ้าผม ผิดอะไรโต้ผมมาแต่ท่านโต้ผมแล้วผมมีสิทธิ์ชี้แจง หลังจากนั้นแล้วก็ลุกขึ้นชี้หน้าผมเลย วัลลอฮิไฟเสียงมีแต่ว่าภาพไม่เห็นเท่านั้นแหละผมบรรยายให้เห็นว่าลุกขึ้นและชี้หน้าผม นี่คือที่มา ที่มาเมื่อห้าปีที่แล้วในการโต้อิควานหลังจากนั้นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นต้นมาเลย แล้วก็เราก็ศึกษาเรื่อยมาเมื่อห้าปีที่แล้วว่าอิควานคืออะไรแบบไหนอย่างไรแต่เราเนี่ยได้ข้อสรุปไปเรียบร้อยแล้วว่าเป็นกลุ่มที่หลงอุลามะตรวจสอบกลุ่มนี้แล้วเป็นกลุ่มที่มีความผิดเพี้ยน นะในเรื่อง มันฮัจญ์ในเรื่องแนวทางการทำงานศาสนา ในเรื่องการวางกฎเอาเองเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดแต่ให้พี่น้องรู้เอาไว้ก่อน ว่าเป็นแบบนี้ พี่น้องบางคนอาจจะถามแล้วในประเทศไทยใครเป็นหัวหน้าอิควานอืมพี่น้องเข้า Google พิมพ์คำว่าหัวหน้าอิควานหัวหน้ากลุ่มอิควานพิมพ์คำนี้ หัวหน้ากลุ่มอิควานพิมพ์ใน Google เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเห็นนี่แหละเดี๋ยวมันจะมาอีก
ในประเทศเดี๋ยวมันจะมาบอกเองแหละในประเทศไทยกับใคร
อ่าในประเทศไทยใครหัวหน้ากลุ่มอิควาน แล้วเขาก็ร้อนมาก แต่ไม่ได้โต้วิชาการ ไม่ได้โต้วิชาการ เพราะฉะนั้น ผมที่ชอบบอกชื่อ YouTube เพราะอะไรจะมาพูดทำไมไม่รู้กี่ชั่วโมงสิบชั่วโมงโต้กันพี่น้องไปค่อยๆทยอยฟัง บรรยายคืนนี้จะมาบอกบทหรือ เพราะฉะนั้นพี่น้องไปดูนะเอาใหม่อีกทีนะเดี๋ยวใครไม่ได้จด ไฟล์เสียงการเจรจานี่เจรจาที่มรดกมากันสองกลุ่มเลย เดี๋ยวได้ไปฟังซะ นะครับแล้วก็ หัวหน้ากลุ่มอิควาน อีกอันนึงแถมให้ ผมกับอาจารย์อามีนถูก ถูกดิสเครดิตในทีวีประจำจากอีกช่องหนึ่ง แต่ไม่ได้เป็นวิชาการเลย แล้วพี่น้องอยากรู้ว่าไม่เป็นวิชาการอย่างไรนะพี่น้องไปเข้า Google Google นี่มีประโยชน์มากทำแล้วยิวทำมา มีประโยชน์มาก พี่น้องไปเข้า Google พิมพ์คำว่าโต้ตอบเช็คประเด็นต่างๆเป็นซีรีส์ยาวเลยดูพยายามทำใจดูให้ได้ผมบอกเลยทำใจ บริสุทธิ์ใจไปอาบน้ำละหมาดมาละหมาดสองรอกาตก่อนก็ได้ก่อนฟังอ่ะ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ อัลลอฮุมมะอารินัลฮักกะฮักกอวะรซุกนัสติบาอะโอ้อัลลอฮ์จ๋า ให้ฉันเห็นจริงเป็นจริงด้วยเถิด และให้ฉันได้ปฏิบัติตามความจริงนั้น วะอารินัลบาติลาบาติลาโอ้อัลลอฮ์จ๋าให้ฉันเห็นความเท็จเป็นความเท็จ วะรซุกนัสตินาบะและขอให้ฉันได้ออกห่างจากความเท็จนั้นด้วยเถิด ขอดุอา และดูทำใจดูให้ได้ดูให้จบ มุสลิมดูให้จบโต้ตอบเช็คประเด็นต่างๆดูความไร้วิชาการ เราต้องการเราคาดหวังว่าจะมีการโต้ตอบแบบเป็นวิชาการว่าเราผิดตรงไหน แต่สิ่งที่ได้รับมาเดี๋ยวก็ดูเอง อันนี้พูดให้ดู เราถูกซอเลมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดอาจารย์มีถูกซอเลมเรื่องไม่จบศาสนา นะ แต่ไม่ชี้เลยว่าไอ้เด็กไม่จบศาสนานั้นมันพูดผิดประเด็นไหน พูดไหมชัดประเด็นไหนไม่ใช่ลอยไม่จบเองไม่จบเองไม่จบเองไม่จบ อยู่อย่างนี้ แล้วจะได้ประโยชน์อะไรคนระดับนี้ตัรบียะห์คนอื่นสอนตัฟซีรกุรอานคนอื่น อบรมขัดเกลาจิตใจคนอื่นแต่กุรอานคงไม่พ้นลำคอตัวเอง ไม่มีผลต่อตัวเองกับพฤติกรรมที่ตัวเองออกมากับสิ่งที่ตัวเองสอน เยาวชนทั้งหลาย ไม่ให้ราคาแต่เอ่ยถึงในทีวีไม่จุดไม่รู้จักจบจากสิ้น เพราะฉะนั้น พี่น้องไปดูสามชื่อที่ผมบอกมาใน YouTube ในเฟซใน Google ไปพิมพ์ใน Google ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ตะกี้เป็นการ บอกไทม์ไลน์บอกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะบอกบอกว่าเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นห้าปีนี้แล้วแบบสั้นๆถ้าพี่น้องไปฟังไฟล์เสียงพี่น้องจะรู้อะไรมากกว่านี้ ไปฟัง